รีวิวโคตรสั้นวันนี้ครับ กับ
Or die trying.
Wednesday season 2 การเปิดเทอมใหม่ของโรงเรียน Nevermore มาพร้อมกับคดีฆาตกรรมใหม่ที่ Wednesday ต้องหาคำตอบเพื่อปกป้องเพื่อนของเธอ หลังจากซีซั่นที่แล้วเราได้รู้จัก Wednesday ไปมากพอสมควรแล้วครับ ซีซั่นนี้เขาเลยจัดเต็มกับประเด็นใหม่ๆ ที่ถูกหยิบออกมาเล่าอย่างมากมาย ผ่านการเล่าเรื่องในสไตล์สืบสวนสอบสวน ปนกับความเป็นซีรีส์ high school นิดๆ ที่ไม่ลืมความแฟนซีและ art style ที่โดดเด่นอันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แต่นี่ยังเป็นแค่ part แรกของซีซั่น2 เท่านั้น ประเด็นหลาย ๆ อย่างที่ถูกเล่าออกมาและยังไม่ถูกเฉลยออกมาซะหมดครับสำหรับใครที่เป็นสายดองรอจบซีซั่นก็คงต้องอดใจรอกันอีกสักนิดจนกว่าจะถึงวันที่ 3 กันยายน แต่สำหรับใครที่อดใจไม่ไหว นี่ก็ยังเป็นซีรีส์ที่คุณสามารถเปิดดูเพลิน ๆ ได้อย่างแน่นอนครับ แล้วมาร่วมไขปริศนานี้ไปพร้อมกันใน Wednesday season 2 ทาง Netflix ที่เดียวเท่านั้นครับ